แปลงสาธิตมุกดาสมาร์ทฟาร์ม 349 ของอ่างเก็บน้ำห้วยมุก ภายใต้การดูแลของฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานมุกดาหาร เป็นต้นแบบของการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ซึ่งเป็นเทคนิคการทำนาที่ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง เป็นเทคนิคการทำนาที่สลับระหว่างในช่วงที่นาเปียกน้ำและช่วงที่นาแห้ง ซึ่งในช่วงที่นาแห้งจะเป็นการกำจัดวัชพืชและปรับปรุงโครงสร้างของดิน โดยผลการดำเนินงานในแปลงสาธิตที่อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ในโครงการชลประทานมุกดาหาร พบว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง สามารถช่วยลดการใช้น้ำได้ประมาณครึ่งหนึ่ง และพบอีกว่าผลผลิตข้าวในแปลงที่ทำนาแบบเปียกสลับแห้ง สูงกว่าแปลงที่ทำนาแบบปกติโดยเฉลี่ย 20-40% จึงได้ขยายผลมายังแปลงสาธิตมุกดาสมาร์ทฟาร์ม 349 โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรหลุดจากกับดักความยากจน ที่ไม่สามารถใช้ความได้เปรียบ หรือความเข้มแข็งที่มีอยู่สร้างฐานะให้ดีได้
สำหรับแปลงสาธิตมุกดาสมาร์ทฟาร์ม 39 ของเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่เรามีความตั้งใจที่จะทำเป็นต้นแบบนะครับหรือ prototype ให้ทางเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำในชลประทานมุกดาหารของเราดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของการ ส่งเสริมการเพาะปลูกนะครับเพื่อเป้าหมายของเราก็คือเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมทั้งหมดที่เราดำเนินการก็จะมีเรื่องของหลักๆ ก็คือเรื่องของนาเปียกสลับแห้งนะครับซึ่งเป็นการสาธิตวิธีการดำเนินการ ซึ่งถือว่าเกษตรกรเนี่ยยังขาดความรู้เรื่องนี้นะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการค้นหาพืชเศรษฐกิจ เพื่อที่จะไป เป็น ทางเลือกใหม่ๆให้เกษตรกรนะครับนำมา
สำหรับต้นแบบการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งของแปลงสาธิต ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรในพื้นที่นำเทคนิคการทำนาแบบเปียกสลับแห้งไปใช้ในนาของตนเอง ซึ่งโครงการชลประทานมุกดาหารได้เปิดโอกาสให้เกษตรกรในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขยายผล โดยมีหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาช่วยส่งเสริมการทำนาแบบเปียกสลับแห้งในพื้นที่ของโครงการชลประทานมุกดาหารทั้ง 21 อ่าง โดยใช้แปลงสาธิตมุกดาเป็นต้นแบบในการเผยแพร่ความรู้และเพิ่มมูลค่าด้วยรูปแบบการเป็นเกษตรอินทรีย์ และยังเป็นการลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย เนื่องจากการทำนาเปียกสลับแห้งจะไม่ปล่อยให้น้ำขังอยู่ในพื้นที่นาเป็นเวลานาน ช่วยลดการใช้ปริมาณน้ำในการเพาะปลูก สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และช่วยลดปริมาณก๊าซมีเทน ที่ปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ประมาณ30%เทียบกับวิธีการทำนาปกติ จึงสามารถเรียกได้ว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง คือนาข้าวลดโลกร้อน
ในเรื่องของการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติพิเศษก็คือในเรื่องของการคุมระดับน้ำในแปลงนะครับ ก็คือเรื่องของการลด น้ำขังเหมือนกับการทำนาแบบเดิมๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดความแตกต่างในเรื่องของ การระเหยของก๊าซมีเทนนะครับ เดิมทีเราทำนาแบบเดิมเนี่ยก็จะมีน้ำขังตลอดเวลา ก็จะเกิดการระเหยของก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศของโลก เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราทำเปียกสลับแห้งนะครับนาในพื้นที่ชลประทานหรือพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการลดการขังของน้ำในแปลงนาลงนะครับระยะเวลาลดลงก็จะทำให้เกิดการระเหยของก๊าซมีเทนน้อยลง
อย่างไรก็ตาม แปลงสาธิตมุกดาสมาร์ทฟาร์ม 349 เป็นตัวอย่างที่เด่นชัดของความสำเร็จในการนำเทคนิคนี้ไปใช้ โดยโครงการชลประทานมุกดาหาร มีเป้าหมายในการส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาแบบเปียกสลับแห้งถึง 20,000 ไร่ให้ได้ภายใน 3 ปี ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรไทยสามารถเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เกิดความยั่งยืนทางเกษตรกรในอนาคต สุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพ พิรณิตพรมมา ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร